ประกอบไปด้วย
โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับสามระดับป้อมปืนสามระดับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอนอนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคก็กลับมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> มีอะไรเรื่องจริงเลยวะโอเค เมื่อกี้ผมไปกดให้พัดลมมัน
สอง
เออ คว้าไปคว้ามานะครับ ก็วันนี้อ่าแค่ ป้อมปืนสามระดับนะครับ โอเคป้อมที่หนึ่งป้อมธนูนะครับเนี่ย ป้อมธนูนะครับยิงให้ดูแล้วกันนะ ปิ้ว เอายิงสิ จุ๊บโหดนะครับโอ้โห ต่อไปป้อมที่สอง ป้อมเอ่อปืนไฟนะครับ เขาเรียกว่าอะไรลูกไฟใช่ปะไอ้ที่ ตัวอะไรนะมันปลาหมึกนั่นนะ หมึกทะเล เอาแต่คอไปนั่นนะหมึกนรกนะครับเนี่ยครับดูนะ ปุ๊บไปอย่างนี้นะครับนี่แบบนี้ นี่คือ เขาเรียกว่าป้อมปืนไฟได้นะครับต่อไปป้อมที่กากที่สุดในเมืองไทยก็คือ ป้อม หิมะ โหดนะเนี่ย อ่ะเนี่ยยิงออกมามันจะเป็นลูกหนึ่งออกมาด้วยด้วยกันก็ว่าได้นะครับ โอ้ยเอาคืนเอาคืนอ่ะ โอเคนะครับนี่คือป้อม สามระดับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำทำง่ายๆนะครับ ก็วันนี้เราแต่เลือกเอานะเราจะสอนป้อมอะไรก่อน สอนป้อมเออ ธนูก่อนนะครับโอเค ป้อมธนูก็คือ เออเอาบล็อกอะไรมาก็ได้นะแต่ผมเอาเป็นบล็อกไม้นะครับนี่แบบนี้นะครับ น้องต่อไปตั้งขึ้นสอง อันหนึ่งสองนี่แค่นี้แล้วเราก็ใส่ อ่ะบล็อกอะไรนะไม่รู้นะครับ อ่าแล้วแต่จะเลือกเอานะแต่ผมเอาเป็นว่าใส่ <laughs> ตรงนั้นแล้วนะครับต่อไปก็ใส่ตรงนี้ ด้วยแล้วกันแหละนะครับโอเค แล้วต่อไปก็ใส่ กรอบรูปนะกรอบรูปอ่ะ เขาเรียกว่ากรอบอะไรไม่รู้นะครับ แล้วแต่เราต้องตกแต่งตกแต่งด้วยนะครับเพื่อความสวยงาม แต่เราจะเอาธนูอะไรผมเอาธนูนี้ นะปึ๊บขึ้นมาเลยครับ นี่แบบนี้ แล้วต่อไปใส่ธนูลงไปเลย นะครับ อืม
นอกจากนี้ทางโอกาสยังทรง
ก็ขอไปที่เสียงมาแทรกด้วยนะครับก็เสียง เอ่อ โทรทัศน์นะครับ
ในลำดับพระอิสริยยศ
น่าเกลียดจริงๆโอเคเนี่ยเรียบร้อยเวลาเรายิงดูนะครับ ปิ้ว แค่นี้ นะมีง่ายเองเลยนะ ไม่ยากเท่าไหร่นะ อ่าป้อมต่อไป ป้อม ปืนไฟ โอเคป้อมปืนไฟ อ่า ก็เอาบล็อกนะครับ แต่ผมเอาเป็นบล็อกปูนดีกว่าไม่เอาเป็น อ่ะเอาเป็นบล็อกนี้ก็ได้นะครับชื่อมัน <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้นะ โอเคใส่ลงไปเลย นะครับ
พระบรมราชาภิเษกแล้วนะคะ
โอ้ ตัวปวดมาแล้วก็น้องผมนะครับนี่ครับ นี่ ไม่รู้มาทำไม ก็ดูการ์ตูนนะ โอเค โอ้โห ดูที่ปัญญาอ่อนอีกแล้ว เกลียดจริงโอเคนะครับ เราก็ใส่ที่นี่ลงไปเลยนะครับ เออเออตกแต่งก่อนครั้งแรกนะครับนี่ครับ เนี่ย อ่ะใส่ลงไป เอออย่างนี้นะครับเนี่ย นี่นี่เอง ต่อไปเราก็ใส่ อันนี้นะครับ แล้วต่อไป เดี๋ยวขอไปแป๊บหนึ่งนะครับต่อไปก็คือเออ อืมป้อมปืนหิมะนะครับก็ทำง่ายๆเองก็ใส่ไม้ลงไปเลยนะครับ นี่มันไม่ละลายหรอกครับ บางคนคิดว่า ละลายนี่หว่านะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเคก็ทำเรียบร้อยนะนี่แบบนี้เลยนะครับโอเคก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าต่อไปก็ ยิงเลยนะครับ โอเคยิงโอ้นะมันจะออกมาสองอันเลยไม่รู้ออกมาทำไม นี่ต่อไปปืนไฟโชว์ จวกผมชอบปืนไฟนะเพราะว่ามัน ยิงป่าไม้ไม่เลยโอ โอเคธนูนะครับก็สำหรับก็จบคลิปไปเท่านี้นะครับอ่า ก็ขอตัวลาไปก่อน นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ใต้คลิปด้วยนะครับ เสียงสั่นนะโอเคขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแค่นี้แหละ